ความรักของสุนารีราชสีมา อดีตสามีสุนารีราชสีมา หลายๆ คนรู้จักกันดีสำหรับนักร้องสาวลูกทุ่ง สุนารีราชสีมา ซึ่งเจ้าตัวได้เผยเส้นทางชีวิต เคยแต่งงานกับนายพานุมาตรหรือผู้ใหญ่เตาะ และมีบุตรชายด้วยกัน2คน คือน้องฮีโร่และน้องอาเธอร์ แต่ภายหลังกลับพบว่าสามีของเธอนั้นมีภรรยาอยู่แล้ว จึงทำให้สุนารีนั้นตัดสินใจหย่าและยอมยกสมบัติให้สามีเป็นการแลกเปลี่ยน ซึ่งน้องฮีโร่และน้องอาเธอร์ก็อยู่ในความดูแลของเธอ ซึ่งน้องฮีโร่และน้องอาเธอร์อยู่ในความดูแลของเธอ แต่เล็กจนโตหลังจากนั้นก็มีข่าวว่าเธอเคยมีความสัมพันธ์กับเจนศึก บุตรบุญธรรมของพยัคฆ์คำพันธ์ซึ่งเปิดร้านสักที่พัทยา และทำหน้าที่ขับรถให้สุนารี ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง และสุนารีก็ได้ตั้งท้องกับเจนศึก แต่สุดท้ายสุนารีก็แท้งบุตร ในตอนที่เธอนั้นอายุ 40 ปี จนล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2557 สุนารีในวัย 46 ปี ได้ออกมายอมรับว่า ตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับหนุ่มวาลเตอร์ หนุ่มจากประเทศเนเธอร์แลนด์ แม้ว่าทั้งสองคนจะมีอายุห่างกันถึง 20 ปี แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคเรื่องของความรักแต่อย่างใด ไม่นานมานี้ แม้จะเลิกลากันไป แต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันสำหรับสุนารี และอดีตสามีเต๊าะ ล่าสุดสุนารีพร้อมเต๊าะอดีตสามีที่มากับฮีโร่และน้องอาเธอร์ บุตรชายทั้งสองคน โชว์เมนูเด็ดของครัวพิพพี ร้านของตัวเอง รสชาติอาหารไทยและอาหารท้องถิ่น เจ้าของร้านไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นคุณพ่อของน้องฮีโร่และน้องอาเธอร์นั่นเองค่ะ